สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณดาวเรืองนะคะ คุณพี่ดาวเรืองนะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครสวรรค์จ้าคุณลูกค้าสั่งตัดนะคะผ้าถุงสวยๆคุณลูกค้าขารอบเอว 32 นิ้วสะโพก 39 ค่ะ ความยาวผ้าถุง 33 นิ้ว คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบไหมถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจผืนนี้ 1,490 บาท ผืนนี้ 1,490 บาทค่ะ คุณลูกค้าขากับงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวาสวยๆค่ะ ที่นุ่มสวมใส่นะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองสีเหลืองทองเนาะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบสนใจนะคะ สั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าขาผ้านะคะ ราคาชุดหนึ่งนะคะ 1,490 บาท ผ้า 1 ชุด 1,490 บาท ตัดออกมาได้สวยพรีเมียมแบบนี้เลยคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าคะติดต่อสั่งซื้อสินค้านะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะ อยากดูอยากชมรูปเพิ่มเติมใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line คุณลูกค้านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลย คุณลูกค้านะคะสแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะผลิตภัณฑ์สินค้ามีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมาย หลากหลายคอลเลกชันด้วยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะผ้าถุงรุ่นนี้สวยนะคะคุณลูกค้าคะผ้ารุ่นนี้จะมีความหนาความนุ่มด้วย texture ของเนื้อผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายทอขีดยกดอก ทอเครื่องทอดีทอแน่นมากๆ คุณลูกค้าคะตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดนะคะตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างค่ะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าจะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แบบนี้ก็ได้ตัดได้ 2 แบบ ตัดได้ 2 แบบ เพราะว่าอะไรคะคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าค่อนข้างหนา ทางร้านจะตัดให้เป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้าง แล้วก็เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะ ที่ร้านเราจะแนะนำหรือว่าจะเลือกตัดเป็นกระโปรงได้ค่ะ กระโปรงทรง A กระโปรงหางปลาตัดได้ค่ะ คุณลูกค้าคะติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษมากๆ คุณลูกค้าคะ1,490 บาท 1,490 บาท จากปกติ 1,790 บาท ในวันนี้คุณลูกค้าขากับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนคุณลูกค้าขาลายแพรวาสีน้ำเงินจ้า สั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ รอบเอว 32 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขาสะโพก 39 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 33 นิ้ว คุณลูกค้าขาสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ คุณพี่ดาวเรืองนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ขอบพระคุณมากๆเลยคุณลูกค้าคะแล้วที่สำคัญผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวารุ่นนี้มีหลายสีมากๆ มีหลายสีมากๆคุณลูกค้าขาให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันนะคะ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองเหรอคะตั้งใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองค่าผ้าราคาผืนละ 990 บาทค่ะ ค่าผ้าราคาผืนละ 990 บาท คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อไปตัดเองได้เลยนะคะ หรือว่าจะให้นุ่มนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยสวยๆให้แบบนี้ ก็ยินดีคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบไหม ถ้าตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าคุณลูกค้านะคะ ว่าเวลาเราอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงเอ๊ะเราจะต้องตัดใหม่หรือเปล่าคุณลูกค้าคะถ้าเป็นผ้าถุงรุ่นนี้ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย คุณลูกค้าสามารถขยับตะขอได้เลย ไม่ว่าจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลง เราสามารถขยับตะขอได้เองง่ายๆสบายๆค่ะผ้าถุงที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size คุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าคะเห็นไหมเนี่ยติดตะขอชุดแรกเหมือนที่นุ่มบอกป้ายพาทางด้านนะคะ จากซ้ายมือมาด้านขวามือนุ่มติดตะขอชุดแรกแบบนี้ค่ะ จากนั้นคุณลูกค้าขานะคะ นี่เลยนุ่มติดตะขออีกหนึ่งชุดรอแล้วเรียบร้อยคุณลูกค้าขาป้ายจากด้านขวามือนะคะ มาทบทางนี้เลยคุณลูกค้าขาแล้วติดตะขอเลยค่ะ คุณลูกค้าขาติดตะขอที่เราเย็บไว้นะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้นะคะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย ชุดนี้คุณลูกค้าขาที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ 2,800 บาทค่ะ 2,800 บาทนะคะ คุณลูกค้าขากับเสื้อนะคะ คุณลูกค้าขากับเสื้อผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าขาใส่ดีมาก ใส่ดีดูแลรักษาง่ายค่ะ ใส่สบายมากๆคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ ที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นทรงคอห้าเหลี่ยมค่ะ เป็นเสื้อแขนยาวคุณลูกค้าขาผ้าถุงผ้าไทยสวยๆนะคะ กับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวาสวยๆแบบนี้ชุดนี้คุณลูกค้าขาทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงวันนี้ลดพิเศษสุดๆ 2,800 บาทเท่านั้น 2,800 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้เฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงได้ไหมสั่งซื้อนะคะ เฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงได้ไหมได้เลย คุณลูกค้าคะมีหลายสีให้ดูให้ชมด้วยวันนี้นะคะ เบื้องต้นขอมานำเสนอในสีม่วงจ้าสีม่วงสีม่วงสีม่วงสวยๆสีม่วงสวยมากคุณลูกค้าขาเป็นสีม่วงที่มีความเข้มสวยงามมากๆคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละ1,000ราคาผืนละ990 บาทค่ะ ราคาผืนละ990 บาท คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ กับโปรโมชั่นนะคะ คุณลูกค้าขาของขวัญของฝากสุดพรีเมียมมีมอบเพิ่มเติมให้ด้วยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าชอบไหมถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาในตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะกับผ้าถุงผ้าไทย กับผ้าถุงผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวาสีม่วงคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆถ้าใส่กับเสื้อสีม่วงจะเป็นอะไรที่ mix and match กันได้แบบลงตัวแล้วก็สวยงามมากๆคุณลูกค้าคะสวยพรีเมียมเหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะสวยไหมถ้าชอบเนื้อผ้าแน่นๆเนื้อผ้าเน้นๆเนื้อฝ้ายคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละ990 บาท หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้ก็ยินดีนะคะเดี๋ยวนุ่มตัดให้ค่ะคุณลูกค้าขา1,490 บาท จะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายนะคะ ป้ายเปิดติดซิปข้างหรือว่านะคะคุณลูกค้าจะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ก็ยินดีค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าสั่งตัดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะผืนนี้สีม่วงนะคะพี่ผืนนี้สีม่วงนะจ๊ะสั่งซื้อผ้านะคะ ก็โทรเข้ามาค่ะ 0890416008 จ้ะหรือว่าจะนำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะไปแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้ค่ะหรือว่าง่ายๆเพียงแค่คุณลูกค้านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชันไลน์สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนได้เลยสแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนได้เลยค่ะเดี๋ยวนุ่มนะคะ ส่งให้โอเคไหมถ้าสั่งตัดก็แจ้งรายละเอียดเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นรอบเอวสะโพกหรือว่าความยาวค่ะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะถ้าเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แจ้งแค่รอบเอวรวมไปถึงความยาวของผ้าถุงก็พอค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะผืนนี้สีเหลืองผืนนี้สีเหลืองสวยไหมคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อไปตัดได้เลยขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรคุณลูกค้าคะตัดผ้าถุงตัดกระโปรงได้ออกมาสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆผืนนี้สีเหลืองค่ะผืนนี้สีเหลืองเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะคุณลูกค้าคะราคาค่าผ้า990 บาทราคาค่าผ้า990 บาทค่ะหรือว่าจะสั่งตัดเป็นผ้าถุง 1,490 บาทในวันนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะสั่งซื้อผ้าหรือว่าจะสั่งตัดดีค่ะติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ได้เลยนะไม่มีช่องทางไลน์ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะคะโทรมานะโทรมาได้เลยโทรมาพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะพี่ๆค่ะรวมไปถึงนี่เลยสีแดงสวยมาก สีแดงสวยมากคุณลูกค้าขาสีแดงเลือดนกค่ะ สีแดงเลือดนกเป็นไงคะคุณลูกค้าขาไม่ใช่สีแดงแป๊ดนะเป็นสีแดงที่สวยแล้วก็ไฮโซมากๆเป็นสีแดงที่สวยแล้วก็ไฮโซมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีแดงนะคะคุณลูกค้าขานุ่มเชียร์สีนี้เลยนุ่มชอบนุ่มเป็นคนชอบใส่เสื้อสีแดงเห็นไหมที่นุ่มใส่เสื้อคอปาดนะคะที่นุ่มใส่เสื้อคอปาดสีแดงคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยมากนะคะและยิ่งเป็นผ้ารุ่นนี้เป็นผ้าที่ทิ้งตัวแล้วก็มีน้ำหนักเวลาใส่แล้วรู้สึกแบบโอเคสวยสวยมากนะคะคุณลูกค้าค่ะยิ่งเป็นลายแพรวาแบบนี้มันเป็นอะไรที่คลาสสิกเป็นลายไทยๆที่นะคะคุณลูกค้าค่ะที่แบบว่านิยมมากเป็นลายไทยที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งเลยคุณลูกค้าค่ะนะคะสวยพรีเมียมสุดๆกับงานผ้าไทยผ้าทองผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาวันนี้สีแดงค่ะคุณลูกค้าค่ะ990 บาทค่ะหรือว่าจะให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้วันนี้ลดพิเศษสุดๆ 1,490 บาทนะคะนุ่มก็อยากให้พี่ๆนะคะได้มีผ้าถุงสวยๆนะคะไว้สวมใส่นะคะไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้าขาอยากให้มีผ้าถุงสวยๆไว้ใส่นะคะไปร่วมงานทอดผ้าป่าทอดกฐินเนี้ยเนาะคุณลูกค้าคะอยากให้มีผ้าถุงสวยๆไว้สวมใส่กันนะคะคุณลูกค้าคะใส่ผ้าถุงสวยๆกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะจะสั่งซื้อผ้าหรือว่าจะสั่งตัดติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มดูแลให้นะคะคุณลูกค้านะชอบแบบไหนบอกได้เลยค่ะชอบแบบไหนบอกนุ่มได้เลยนะคะเดี๋ยวนุ่มดูให้นะคะชอบนะชอบแบบเห็นแบบว่าพี่ๆนะคะใส่สวยๆแล้วรีวิวสินค้ามาให้ดูอะไรแบบนี้ก็รู้สึกแบบเนาะใจฟูใจฟู <laughs> ชอบค่ะชอบมากๆด้วยนะคะก็แบบว่าทำไมถึงแบบอยากทำแบบชุดไทยแบบนี้เพราะว่าเวลานุ่มไปซื้อเวลานุ่มซื้อแล้วมาใส่เนี่ยมันไม่ค่อยเข้าตัวนะเพราะว่านะคะคุณลูกค้าขาถ้าเป็นงานสั่งตัดนะคะเป็นงานสั่งตัดเวลาเราใส่เข้าสะโพกมันก็จะเข้าเอวเข้าสะโพกอย่างเงี้ยมันเวลาใส่มันก็จะดูไปอีกหนึ่งลักษณะเลยนะคะคุณลูกค้าขาเหมือนเสื้อแบบเนี้ยถ้าเราใส่แบบว่า นุ่มมาเป็นคนแขนใหญ่เนาะต้นแขนใหญ่ถ้าสมมติว่าเราไปใส่แบบว่าที่เขาแบบเป็นโครงสร้างของคนแขนเล็กๆแบบนี้คุณลูกค้าขานุ่มใส่ไม่ได้เลยเวลานั่นอ่ะเวลานุ่มงอเนี่ยวันนี้มันเป็นแขนยาวเนาะความยาว21นิ้วใช่ปะเราจะพนมมือไม่ได้เลยมันจะตึงมากตึงมากพอตึงปุ๊บตรงนี้มันก็จะตึงตามใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาใส่ได้ไม่ทั้งวันอ่ะบอกได้เลยว่าใส่ได้ไม่ทั้งวันแต่ถ้าแบบว่าใส่แค่แบบไปร่วมงานนิดๆหน่อยๆ1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงเราก็ยังพอได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราจะต้องใส่ในชีวิตประจำวันใส่สวมใส่ทำงานสวมใส่ในแบบทุกๆกิจกรรมที่เราต้องได้ใส่อย่างเงี้ยคือมันไม่โอเค <laughs> มันไม่โอเคสำหรับเราเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะมันรู้สึกอึดอัดและยิ่งแบบตอนนี้คือแบบว่ามันเราก็ไม่ได้แบบเนาะเราบางครั้งบางทีเราก็ต้องไปออกงานแบบที่มันเป็น outdoor ที่แบบว่างานข้างนอกที่ไม่ใช่ห้องแอร์ใช่ไหมคะคืออยู่ไม่ได้เลยอึดอัดแล้วก็ปวดหลังปวดไหล่กลายเป็นแบบว่าโอ้เสียบุคลิกภาพไปเลยคุณลูกค้าคะเรานะคะสวมใส่อะไรที่แบบสบายใจแล้วก็มั่นใจดีกว่านะคะคุณลูกค้านะบอกได้นะนุ่มเป็นคนวงแขนใหญ่นุ่มก็เลยตัดวงแขนนะ18นิ้วรอบอก36ก็จริงคุณลูกค้าค่ะแต่เป็นคนต้นแขนใหญ่คุณลูกค้าต้นแขนเล็กแขนเล็กแขนเรียว สะโพกเล็กอะไรแบบนี้คุณลูกค้าบอกนะ อย่างนุ่มเอว30คุณลูกค้าบางท่านอ่ะสะโพกแค่38เองนะคะนุ่มเป็นคนสะโพกใหญ่นะคะคุณลูกค้าสามารถบอกได้เพราะว่าเราตัดได้หมดเพราะว่าประสบการณ์นะคะที่เราตัดนะคะเยอะแยะมากมายนะคะคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นนะคะพี่ๆที่อยู่ในประเทศไทยรวมไปถึงนะคะพี่ๆมาดามที่อยู่ต่างประเทศทุกๆท่านด้วยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยรวมไปถึงนะคะคุณลูกค้าขาวงแขนตรงนี้คุณลูกค้าบอกได้ถ้าเป็นคนวงแขนเป็นคนแขนเล็กเนาะวงแขนน่าจะอยู่ประมาณ16 17เราก็ตัดได้ขอเพียงแค่คุณลูกค้าบอกแค่นั้นเองค่ะคุณลูกค้าคะเราตัดเราพิจารณาร่วมกันได้คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆนะคะที่ชื่นชอบนะคะงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะจนนี้แหละที่ไม่มาตัดนะคะคุณลูกค้าขาสั่งตัดผ้าถุงผ้าไทยกันเยอะมากเลยคุณลูกค้าขารอบนี้นะคะคุณลูกค้านะช่างมารับงานเรียบร้อยนะเมื่อวันศุกร์เนาะช่างจะมาส่งงานอีกหนึ่งรอบในวันพุธนะคุณพี่ขาช่างจะมาส่งงานอีกหนึ่งรอบในวันพุธนะคะคุณลูกค้าที่สั่งตัดไว้นะคะเดี๋ยวรอรับได้เลยนะคะในวันพุธนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งไปให้นะคะก็ถึงคุณลูกค้าก็ไม่เกินวันศุกร์วันเสาร์นะคะคุณลูกค้านะตั้งใจไว้แบบนั้นนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะเหมือนวันนี้แหละค่ะขอบพระคุณมากๆคุณพี่ดาวเรืองนะคะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเลือกตัดนะคะผ้าถุงป้ายเปิดค่ะเลือกตัดผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเลือกใช้ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสีน้ำเงินคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยววันนี้นุ่มจัดส่งให้นะคะรวมไปถึงนะคะเดี๋ยวมีกระเป๋าใบยาวสวยๆนะคะไฮโซไฮโซแถมไปให้ด้วยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในไลฟ์สดช่วงต่อไปเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนะคะจะมีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนมาให้ดูให้ช็อปกันอีกบ้างฝากดูฝากชมด้วยนะคะพี่ๆค่ะขอบพระคุณมากๆ